เอาไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในหลากหลายพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้ผมเองเป็นตัวแทนของผู้ประกาศเนาะแล้วก็มีผู้บริหารของ
ค่ะ
mono29 ของเราลงไปยังพื้นที่บางบาลเนี่ยแหละครับก็ไปดูกับผู้ที่ประสบภัยกับโครงการ mono29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมนะครับซึ่งก็ได้เอาสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปมอบให้แล้วก็มีเหตุการณ์อีกหลายเหตุการณ์ที่อยากจะนำเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ ผมและคุณปรีนาภานะครับแล้วก็คุณ นันทพันธ์แสงชัยครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 ของเราเมื่อวานนี้เราลงไปยังพื้นที่บางบาลนะครับแล้วก็พอไปในพื้นที่เห็นน้ำท่วมแบบนี้แล้วอดไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปดูสภาพชีวิตความเป็นอยู่นะครับก็ลงเรือไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็เอาสิ่งของบรรเทาทุกข์ของอุปโภคบริโภคโครงการ mono29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมเนี่ยแหละครับไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บ้านหลังที่เราเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากเราจะไปมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์แล้วนะครับผมยังได้พูดคุยกับหัวหน้าครอบครัวของบ้านนี้ครับ เขาบอกว่าลูกชายวัย5 ขวบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ
ค่ะ
และภรรยาเองที่เฝ้าดูลูกชายวัย5 ขวบอยู่เนี่ยก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์พูดไม่ชัดด้วย ลำบากจริงๆครับนี่ในบ้านครับ เข้าไปเนี่ยเวลาเข้าไปต้องเอาเรือพายเข้าไปในบ้านและบ้านก็มีที่ที่เขาพักอาศัยอยู่แคบๆแบบนั้นเท่านั้นเองนะครับ ครอบครัวนี้อยู่อย่างยากลำบากครับและเจอสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้มาแล้วกว่า2
ค่ะ
เดือน ตอนนี้ระดับน้ำในพื้นที่เนี่ยเกิน1 เมตร เกิน1 เมตรนี่คืออยู่ไม่ได้ฮะต้องอยู่บนตั่งหรือว่าแคร่ที่สร้างเอาไว้เหนือน้ำเท่านั้น
ค่ะ
ทาง mono29 ของเรานะครับโดยคุณนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่องโมโนของเราเนี่ยแหละครับแล้วก็ผมเองเป็นตัวแทนของผู้ประกาศข่าวนะครับแล้วก็คุณปรีนาภาการชนะรัตน์เนี่ยพิธีกรรายการของเราก็ร่วมลงไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคในพื้นที่ ก็มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลบ้านกลุ่มเนี่ยแหละครับมาเป็นตัวแทนรับมอบแล้วก็เอาสิ่งของบรรเทาทุกข์ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยลงจากรถบรรทุกเลยนะครับเอาไปมอบให้แล้วก็เขาก็จัดชุดเนี่ยแล้วก็แจกจ่ายไปยังชาวบ้านในพื้นที่กระจายไปให้ทั่วถึงเลยทีเดียวครับ
เราก็มีโครงการแบบนี้มาโดยตลอดนะคะตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะคะโดยเฉพาะปีที่แล้วและปีนี้ก็ได้รับข้อมูลมาว่าที่นี่ประสบอุทกภัยที่ค่อนข้างจะหนักมากอะไรเงี้ยทางทีมผู้บริหารก็เล็งเห็นแต่ก่อนอื่นนะพี่แหนขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะทุกท่านเลยที่ส่งของมาเพื่อให้แจกจ่ายนะคะวันนี้เราเอาของเหล่านั้นมาส่งให้ถึงมือแล้วนะคะแต่ก็ยังมีความขาดแคลนอีกเยอะเมื่อกี้ได้มีโอกาสเข้าไปกับทางพี่บ๊อบนะคะก็ยังเจอว่าบางบ้านยังมีผู้ป่วยติดเตียงนะคะมีเด็กที่มีความพิการนะคะก็ยังขาดอีกหลายสิ่งก็เดี๋ยวลองดูค่ะว่าทางช่องจะทำอะไรได้เพิ่มค่ะ
ได้มีโอกาสมาร่วมกับกิจกรรม mono29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมนะคะ ได้มามอบเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้ค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบภัยนะคะ แล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับหลังจากลงพื้นที่ไปเนี่ยเราเห็นใจตอนที่เรารายงานเนี่ยเราเห็นใจนะครับ
ค่ะ
แต่ลงไปยังพื้นที่เข้าไปในบ้านของคนผมเข้าใจหัวอกจริงๆว่ามันทุกข์ยากลำบากแค่ไหนนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้พูดคุยกับ
อืม
กำนันตำบลบ้านกลุ่มนะครับก็ขอบคุณทาง mono29 ที่ได้นำเอาสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยมีกว่า 900 ครัวเรือนจากทั้งหมด 1,300 ครัวเรือนด้วยกันนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม แบ่งออกเป็น บ้านพื้นที่บ้านกลุ่มเหนือกับบ้านกลุ่มใต้นะครับ
ค่ะ
บ้านกลุ่มเหนือเนี่ยที่อยู่บางบานบนเนี่ยเขาบอกว่าได้รับผลกระทบมาแล้วกว่า 2 เดือนส่วนด้านใต้เนี่ยเดือนกว่าๆหนักเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณช่อง mono29 มากนะคะ ที่ยังเห็นตำบลบ้านกลุ่มเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของตำบลเราช่วยสะท้อนถึงปัญหาของตำบลเราออกไป แล้วก็นำของมามอบให้แก่ตำบลบ้านกลุ่ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ค่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับที่สนับสนุนไปนะครับทาง mono29 และ Mono Max ของเราครับในบริษัทในเครือ Mono Next เนี่ยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบรรเทาทุกความเดือดร้อนแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยฝ่าวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเองก็สามารถแจ้งพื้นที่ประสบภัยณขณะนี้เข้ามาทาง Facebook Fanpage ของเราได้นะครับทั้ง mono29 แล้วก็ MONO NEWS นะครับเราจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับลงไปยังพื้นที่ส่วนวันนี้ครับโครงการ ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มของเราจะลงพื้นที่จังหวัดชัยนาท
ครับ
ค่ะ
เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่นั่นกันต่อนะครับ
เดี๋ยวติดตามกันเมื่อครู่เนี่ยมาถึงที่สถานีแต่เช้าก็เห็นทีมงานเราเตรียมความพร้อมแล้ว
ค่ะ
นะฮะจะลงพื้นที่ไป